สวัสดีครับทุกคนวันนี้
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3422
จังหวัดชายแดนแล้วนะครับ วันนี้จะได้ไปกางเต็นท์กันแล้วนะครับผม วันนี้จะไปกางเต็นท์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคม 2565 นะครับ บ้านเราก็จะน้ำท่วมแต่ว่าเราก็ยังจะไปเที่ยวกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันมานานแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3422
ยังไง ไปกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาญกันแล้วนะครับ แต่ว่าอีกประมาณ 30 กว่าโลนะครับ เราก็จะถึงแล้ว search ใน GPS มันใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ครึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็คือมีเราอยู่คนเดียวตื่นแล้ว ตอนแรกคือหลับกันหมดเลย แล้วคือขับรถคนเดียวอยู่กับเพลง ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาแวะ ตรงนี้เขาเรียก น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ มันเป็นทางผ่านนะครับ ก็เลยแวะกินข้าวกันนะครับอย่าลืมถ่ายตอนกินข้าว บรรยากาศดีมาก สวยมากครับผม เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้ดูนะครับ
เราทางกระเต้นอยู่ทางนี้นะ
นู่นไงลงไปตรงนู้น
แล้วคือเราต้องจอดตรงไหน
ถึงแล้วนะครับลานกางเต็นท์ H2O Camping View นะครับ สวยมากประทับใจเป็นคนชอบวิวสูงๆครับ ก็ปกติจะกางแต่ริมน้ำอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มาได้กางวิวสูงๆวิวภูเขาอะไรเงี้ยก็คือมันแปลกตามัน ชอบอะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขอตัวไป จุดกลางก่อนนะครับ แล้วก็จะกางเต็นท์ ครับผม รู้สึกยังไงกับลานกางเต็นท์นี้บ้างครับ
รู้สึกร้อนค่ะ อยากอาบน้ำมันอืด
เอาดีๆหมายถึงสภาพวิวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบห้องน้ำสถานที่
สวย สวยค่ะ ห้องน้ำยังไม่ดูแต่ก็สวยวิวสวยดี
โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เซเลบท่านหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะครับพี่ปิงปอง
นางเสือดาวเป็นเฮเลนค่ะ
<laughs> ในส่วนของตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ล้างจานนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับลานเลยนะครับผมลานจะอยู่ตรงนี้เรากางอยู่ตรงใต้ต้นมะขามตรงนู้นนะครับ ก็ลานก็ที่ล้างจะอยู่ใกล้ๆกับลานเลยครับ มีให้หมดทั้งหมด1 2 3 4 4 อันนะครับ แล้วก็จะมี ถังขยะให้ มีร้านให้บริการนะครับร้านจะอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาปิดกี่โมง เท่านี้ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างโอเคครับ เราจะพาไปห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ไกลจากลานกลางนิดนึงนะครับ คืออยู่ตรงทางเข้าเลย เราเข้ามาจากทางนี้นะครับ ส่วนลานกลางเราจะอยู่ ตรงนี้ครับผมก็คือ เราต้องเดินขึ้นมาครับ กว่าจะถึง ก็ไกลจากลานอยู่ แต่ว่าก็ไม่ไกลมากเดินได้ครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมี2แบบนะครับ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับ เป็น สไตล์ชิคๆหน่อย นะครับ หนึ่งที่แล้วก็จะมีเป็นห้องแบบนี้นะครับ ห้องรวม ก็ มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำรวมกันเลยนะครับ ผมไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ในส่วนของผู้หญิงเดี๋ยวผมให้เพื่อนเข้าไปแล้วก็ยังไงจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ รวมมาหมูยอด เมื่อกี้เขาหยอก
เขาเรียกว่านี่แหละคือการเป็นแก๊งเดียวกันนะพี่เบียร์
หน้าหมูเจี๊ยบอะอร่อยมาก ตอนนี้นะครับเราออกจากลานกลางเต็นท์มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆในเมืองแล้วครับ แวะอยู่ที่เดอะวิลเลจเนาะ ชื่อประมาณนี้ครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกับคีรีมันตานะครับวิวสวยมากสถานที่ดีมากครับน่าถ่ายรูป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเยอะมากครับ ยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่นะครับผมสวยมากเลยครับวิวธรรมชาติมากๆครับ ทางด้านนู้นนะครับตรงนู้นจะเป็นทุ่งดอกเบียร์ตรงนู้นทุ่งดอกอะไรนะสีม่วงๆอ่ะ โอเคมันเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ครับสีม่วงๆนะครับเขาจะเก็บค่าเข้า80 บาทนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันธรรมดา จะเก็บไหมนะครับแต่วันนี้คือมันเป็นวันหยุดนะครับคนมันเยอะก็ตรงนู้นนะครับจะเป็น เหมือนน่าจะเป็นรีสอร์ทของคีรีมันตาหรือว่าร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นคาเฟ่ครับเราก็จะเข้ามาทางตรงนี้นะครับแล้วก็เดินวนมานะครับผม แล้วก็มันจะมีจุดถ่ายรูปไปครับเป็นวิวธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเดินมาได้มาเรื่อยๆเลยนะครับผมคือคนนี้อยากเข้ากล้องครับฝากติดตามด้วยนะครับแต่คือไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ติดต่อด้วยตรงนี้นะครับก็จะมีพวกห่านพวกอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็น feel แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับถ่ายรูปได้สวยมากครับผม บ๊ายบายเดี๋ยว ยังไงจะ รีวิว ลานกางเต็นท์อีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็สำหรับการมากางเต็นท์ในครั้งนี้นะครับก็ ในส่วนของลานกางเต็นท์นะครับจะคิดค่าบริการกางเต็นท์อยู่ที่200 บาทต่อหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ ที่ลานนะครับมีเป็นเหมือนบ้านพักหรือว่าเป็นกระต๊อบอะไรประมาณนี้ครับสามารถพักได้เหมือนกันเดี๋ยว รายละเอียดของบ้านพักเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับผม ก็ ที่ลานนะครับมีห้องน้ำให้ ผู้ชายประมาณ
อ่า
5 ห้องครับแล้วก็มีห้องอาบน้ำ1ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไม่มีทั้งชายทั้งหญิงนะครับ แล้วก็ของผู้หญิงก็คือจะมีห้องน้ำ3ห้องห้องอาบน้ำ3ห้องครับจะแยกกันระหว่างอาบน้ำกับ ห้องน้ำ ทางลานจะมี กฎของลานนะครับก็คือห้ามงดใช้เสียงหลัง5 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ เหมือนก็คล้ายๆกับลานทั่วไปอะครับโดยประมาณนะแต่ว่าที่นี่จะค่อนข้างที่จะให้ใช้เสียงได้ดึกหน่อยก็คือ5 ทุ่มปกติร้านทั่วไปจะให้ใช้ได้แค่4 ทุ่มครับส่วนของการมากางเต็นท์ในครั้งนี้ในมุมผู้หญิง จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวนะครับ
ค่ะก็สำหรับ เรานะที่เป็นผู้หญิง บรรยากาศอะมันสวย
ถ่ายรูปก็สวย
มุมถ่ายรูปก็สวยแต่ว่าข้อเสียเลยอย่างหนึ่งก็คือไฟเขาจะปิดตอน5 ทุ่มก็คือจะปิดแบบว่า ทั้งทางเดินปิดหมดมันทำให้ไปเข้าห้ องน้ำมันลำบาก
เออแล้วห้องน้ำอยู่ไกล
อ๋อห้องน้ำอยู่ไกลสมมุติว่าเรากางเต็นท์อยู่ลานข้างล่างเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปฉี่อ่ะมันใช้เวลาแล้วแบบมันไกลด้วยแล้วมันก็ไฟมืดด้วยตอน5 ทุ่ม
5 ทุ่มก็คือเขาจะปิดไฟก็เหมือน
อ่า
ตอนเช้าหมอกสวยมาก
ใช่ที่นี่คือหมอกดีแล้วก็วิวดีทุกอย่างดีแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือห้องน้ำไกลไปนิดนึงกับไฟปิดปิดปิดแทบจะมืดเลยแต่จะไปเปิดสว่างอยู่ตรงห้องน้ำระหว่างทางเดินอ่ะจะค่อนข้างแบบมืดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เราเป็น ฝักบัว <laughs> ฝักบัวน้ำไหลไม่แรงมันเป็นบางห้องอ่ะบางถ้ามันจะเป็นฝักกลมกับฝักสี่เหลี่ยมใช่ปะ
อะไรอ่ะ อ่าฮะ
ฝักกลมมันน้ำแรงมากแต่ฝักสี่เหลี่ยมคือน้ำไม่แรงเลย น้ำแบบว่า
อ๋อน้ำมันอาจจะไม่
เออเหมือนละอองฝอยอะเออเวลาอาบแล้วมันก็แบบรู้สึกแปลกๆนะ
ความดันน้ำมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย อืมก็คืออ๋อก็คืออาบสองรอบไม่ได้อาบฝักเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือไอ้รอบสุดท้ายอ่ะก็คือไปไล่เปิดแล้วห้องไหนมีฝักกลมวะอาบห้องนั้น
อ๋อโอเค
ส่วนวิวถ้าแบบว่าถ้าเขาน่าจะจัดวิวเพิ่มอีกหน่อยเนาะ วิวอ่ะมันก็ดีแล้วแต่แบบ มันมีแค่หน้าลานอย่างเดียวที่แบบ
ที่มันว้าวที่มันสวยอะไรอย่างนี้
เป็นที่ถ่ายเออมันว้าว ที่อื่นมันก็แบบ มันมีแค่แบบ
มัน
ถูกอ่ะ
ว่ามันมีอีกแถบหนึ่งอะที่แบบว่าเขาน่าจะจัดโซนให้แบบกางเต็นท์แบบแถบตะวันตกอะอีกแถบหนึ่งอะเนาะ
อืม อ่าอ่า อ่าใช่
แต่แถบนั้นภูผาไหมไอ้หน้าผามันก็โอเคน่าถ่ายรูป
แต่ก็เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นที่ของเขาไหมอะไรอย่างนี้อนาคต
น่า
แต่โดยรวมอ่ะ ชอบตอนเช้าสุดอ่ะ
ใช่เพราะว่าหมอกแบบ
สวยอากาศดี
ถ้าสมมติหมอกมันลอยต่ำกว่านี้มันอาจจะเป็นทะเลหมอกเลยก็ได้แต่มาเช้าอะหมอกมันค่อนข้างลอยสูงมันก็เลยฟุ้งเต็ม
แต่มีช่วงประมาณตีเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เต็มไปหมดเลย เที่ยงคืนใช่ที่เป็นทะเลเลย
ที่ ทะเลเลยแบบเดี๋ยวเรายังมองเห็นเพราะว่าเมื่อคืนเดือนหงายด้วย
ใช่
มันเลยมองเห็น
สวยสวยเลยโดยรวมคืออากาศก็ดีวิวก็สวยแต่ว่าติดอย่างเดียวเลยคือเรื่องห้องน้ำอยากให้มาสร้างใกล้ๆนิดนึงเพราะว่าบางคนมาก็คือสังสรรค์พอเวลาสังสรรค์ปุ๊บก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมแต่หลายๆคนที่รู้จักแล้วที่กินแอลกอฮอล์มักจะเป็นคือกินแล้วจะฉี่บ่อยแล้วบางคนก็เกียจเดินขี้เกียจเดิน
ให้ซื้อเตรียมมาเลยดีกว่าถ้าแบบไปซื้อที่ร้านข้างนอกอะแพงแบบ
แอลกอฮอล์ใช่ไหม
แพงกว่าปกติ
อ่าใช่แอลกอฮอล์ก็ ไม่มี Delivery ส่งถึงนะครับไม่มีเซเว่นเซเว่นส่งไม่ถึงนะครับก็คือใครจะมาก็ให้ซื้อเตรียมมาเลยเตรียมความพร้อมมาเลยถ้ามันจะมีร้านค้าเป็นเหมือนร้านค้าชาวบ้านแหละครับอยู่แถวๆนั้นเหมือนกันแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่ามันก็ห่างไกล ห่างไกลจากชุมชนนิดนึงแต่ว่า ก็ถ้าใครไม่ติดอะไรก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าเตรียมมาเลยก็จะดีครับ
ร้านเขาจะปิด 5 ทุ่ม
ถึงราคาราคาร้านค้า
แล้วก็มีร้านข้าวด้วยนะครับในร้านราคาก็ผมกินข้าวผัดข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่สิ
กะเพรา
ผัดกะเพราก็คือราคา50 บาทครับก็คือเป็น
ไข่เจียวก็50
ชาไข่เจียวก็50เพราะว่าเพื่อน เพื่อนก็รู้สึกช้ำใจว่าไข่เจียว50โดยรวมร้านก็จะมีประมาณนี้เนาะ ครับผมก็ การไปการเต็นท์ครั้งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นหรือมีข้อสงสัยอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม